สวัสดีครับผมช่อง Caracat คลิปนี้เป็นการสปอยหนังเรื่อง The Roommate เป็นหนังปี 2011 จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อฆาตกรโรคจิตตกหลุมรักคุณถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมได้เลยครับ หนังเปิดเรื่องมาที่ซาร่า เธอเป็นเด็กสาวที่ย้ายมาจากต่างจังหวัดเพื่อมาเรียนที่มหาลัยในเมือง โดยซาร่านั้นเธอมีความสนใจในเรื่องแฟชั่น และมีความฝันที่อยากจะเป็นดีไซเนอร์ชื่อดัง ในคืนหนึ่งเทรซี่เพื่อนที่อยู่ในหอพักเดียวกันก็ชวนให้เธอไปงานปาร์ตี้ที่หอรวม ซึ่งซาร่าก็ได้ตอบตกลงและไปสนุกด้วยกันอย่างเต็มที่ทำให้เธอได้รู้จักกับหนุ่มมือกลองนิสัยดีที่มีชื่อว่าสตีฟ ทั้งคู่จึงได้ช่วยกันพาเทรซี่ที่เมาจนไม่ได้สติกลับมาส่งที่ห้องก่อนที่จะแยกย้ายกันกลับไป และเมื่อซาร่าเข้ามาในห้องพักของเธอ ก็ได้พบกับ roommate คนใหม่ที่เพิ่งจะย้ายเข้ามาอยู่ในวันนี้ เธอเป็นสาวสวยน่ารักที่มีชื่อว่ารีเบคก้าหรือเรียกง่ายๆว่าเบค แต่ซาร่าที่เมาหนักก็ไม่ทันที่จะได้ทำความรู้จัก เพราะเธอต้องรีบไปอ้วกเสียก่อน วันรุ่งขึ้นเบคก็ใจดี เอายาแก้ปวดมาให้ซาร่ากินแก้แหงพร้อมกับแนะนำตัวว่าเธอกำลังเรียนเป็นจิตรกรเพราะชื่นชอบในการวาดรูป จากนั้นทั้งสองคนก็พากันไปซื้ออุปกรณ์การเรียน เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการเปิดเทอมวันแรก แต่ระหว่างนั้นแฟนเก่าของซาร่าก็พยายามที่จะโทรมาขอคืนดี ซึ่งเธอก็ได้ปฏิเสธเพราะพวกเขาเลิกกันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก เบคที่ได้ยินทั้งคู่คุยกันเลยช่วยให้กำลังใจในฐานะเพื่อนที่ดีคนหนึ่ง ซึ่งในเวลาต่อมาขณะที่ซาร่ากำลังพูดคุยกับเบคอยู่นั้น เทซี่ก็ได้มาชวนทั้งคู่ไปงานปาร์ตี้ที่คลับด้วยกัน แต่เบคกลับตอบว่าเธอไม่ชอบดื่มเหล้าพร้อมกับหนีกลับไปที่เตียงของเธอ ในคืนนั้นทั้งคู่เลยไปเมาด้วยกันแค่สองคน แต่เทซี่ก็ดันแอบกลับกับผู้ชาย โดยที่ไม่บอกซาร่าสักคำ แถมเธอยังลืมกระเป๋าตังค์เอาไว้ที่ห้องอีกต่างหาก สุดท้ายซาร่าเลยต้องโทรไปหาเบคเพื่อขอให้เธอมารับกลับบ้าน ซึ่งเบคก็รีบมาในทันที โดยที่ไม่ขัดข้องอะไร แถมยังเลี้ยงอาหารค่ำเพื่อปลอบใจเธอที่ถูกเพื่อนทิ้งอีกต่างหากทำให้ซาร่ารู้สึกซาบซึ้งเป็นอย่างมาก และตอบตกลงที่จะไปดูงานศิลปะด้วยกันในวันพรุ่งนี้ จนเมื่อถึงเช้าวันรุ่งขึ้น ขณะที่พวกเธอกำลังเดินเล่นอยู่นั้น แฟนเก่าของซาร่าก็ยังโทรมาตามตือไม่เลิก เธอเลยเลือกที่จะไม่รับสาย และไปดูงานศิลป์ชิ้นอื่นๆต่อด้วยกัน เบรกเลยบอกว่าเธอเข้าใจความหมายของภาพวาด แต่ยังไม่ค่อยเข้าใจลายสักเท่าไหร่นัก ซาร่าเลยโชว์ลายที่หน้าอกให้ดู มันเขียนว่าเอมิลี่และเป็นชื่อพี่สาวที่เสียชีวิตไปแล้วนั่นเอง จึงนั้นมาความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็เริ่มสนิทสนมกันมากขึ้น ทั้งสองได้แลกเปลี่ยนเรื่องราวส่วนตัวของกันและกันทำให้เบรคคิดลึกไปไกลและอยากจะเป็นเจ้าของเธอแค่เพียงผู้เดียว ในคืนหนึ่งซาร่าได้กลับมาที่ห้อง และแอบเอาลูกแมวหลงทางกลับมาด้วย ทั้งสองเลยตกลงที่จะเลี้ยงมันเอาไว้ แม้ว่าจะผิดกฎของหอพักก็ตาม ที่สำคัญเธอยังเห็นว่าเบรกแอบเอาสร้อยของเธอไปใส่ ซาร่าเลยขอให้ถอดมันออก เพราะมันเป็นของดูต่างหน้าของพี่สาวเธอ วันต่อมาขณะที่ซาร่ากำลังทำงานเสริมอยู่ที่ร้านกาแฟ สตีฟก็ได้แวะมาหาเพื่อชวนเธอไปงานปาร์ตี้ในคืนนี้ด้วยกันและหลังเลิกงานซาร่าก็มาเจอกับเทรซี่เพื่อเคลียร์ใจกันเรื่องที่ทิ้งเธอเอาไว้ที่งานปาร์ตี้ซึ่งทั้งสองก็ได้กลับมาเข้าใจกันอีกครั้งทำให้เบรกที่แอบดูอยู่รู้สึกว่ากำลังจะถูกแย่งเอาของรักไปเธอจึงวางแผนที่จะทำบางอย่างนั่นคือซื้อตั๋วชมงานศิลป์ราคาแพงมามอบให้เพื่อกดดันให้เธอรู้สึกเกรงใจจนไม่กล้าที่จะปฏิเสธนั่นเองซาร่าจึงได้มอบต่างหูให้เป็นของตอบแทนก่อนที่จะขอตัวไปอาบน้ำเพื่อเตรียมตัวออกไปดูงานศิลป์ด้วยกันในตอนนี้เบรกก็ได้เริ่มแสดงความโรคจิตออกมาทีละนิดเธอเอาต่างหูที่ซาร่ามอบให้มาเจาะหูตัวเองแบบสดๆเพราะหวังว่าคนที่เธอแอบชอบจะรู้สึกประทับใจขึ้นมาบ้างแต่เหมือนว่าซาร่าจะไม่สังเกตเห็นมันเลยสักนิดเพราะเธอมัวแต่ชื่นชมงานศิลป์ด้วยความเพลิดเพลินเช้าวันต่อมาเบรกก็เริ่มสะกดรอยตามเทรซี่เพื่อหาโอกาสกำจัดเสี้ยนหนามในชีวิตซึ่งก็ดูเหมือนว่าเทรซี่จะรู้ตัวเธอจึงเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้ซาร่าฟังแต่ซาร่านั้นกลับไม่ยอมเชื่อว่ามันเป็นความจริงเพราะเบรกช่างแสนดีกับเธอและไม่ใช่คนแบบนั้นอย่างแน่นอนหลังเลิกเรียนซาร่าก็แวะมาหาสตีฟที่ห้องสมุดเพื่อขอโทษที่เธอผิดนัดเมื่อคืนก่อนซึ่งเขาก็ไม่ได้โกรธอะไรและขอให้เธอมาทานมื้อค่ำด้วยกันเพื่อเป็นการไถ่โทษเป็นเวลาเดียวกับที่เทรซี่กำลังอาบน้ำอยู่ที่หอพักเลยทำให้เบรกได้โอกาสเข้ามาจับเธอกดลงกับพื้นและใช้ปืนขู่ไม่ให้เข้าใกล้ซาร่าอีกเด็ดขาดไม่เช่นนั้นจะถูกฆ่าพร้อมกับกระชากจิวที่สะดือออกไปเพื่อเป็นการสั่งสอนจากนั้นเบรกก็กลับมารอซาร่าที่ห้องซึ่งเวลาก็ได้ผ่านไปนานหลายชั่วโมงแต่ซาร่าก็ยังไม่กลับมาแถมยังไม่ยอมรับโทรศัพท์อีกต่างหากจนเมื่อถึงตอนกลางดึกสตีฟก็มาส่งเธอที่ห้องพักทำให้เบรกรู้สึกไม่พอใจเอามากๆและแสดงอาการออกมาอย่างชัดเจนในเช้าวันรุ่งขึ้นเบรกจึงได้กล่าวขอโทษที่ยุ่งกับเรื่องส่วนตัวของซาร่าและอ้างว่าที่ทำแบบนั้นเพราะเธอเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยและไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดีทำเอาซาร่าถึงกับรู้สึกผิดและสัญญาว่าต่อจากนี้ไปเธอจะปรับปรุงตัวให้ดีขึ้นหลังเลิกเรียนสตีฟและซาร่าก็ได้ออกเดทด้วยกันอีกครั้งและความสัมพันธ์ก็ได้พัฒนาไปอย่างรวดเร็วและไปจบอยู่ที่ห้องนอนของฝ่ายชายตามภาษาของคู่รักหนุ่มสาวซึ่งมันก็ทำให้เบรกรู้สึกไม่พอใจอีกตามเคยเพราะในครั้งนี้ซาร่าถึงกับทิ้งโทรศัพท์เอาไว้ที่ห้องเพื่อไม่ให้เธอโทรตามแต่ทว่าแฟนเก่าของซาร่าก็ได้โทรเข้ามาพอดีเบรกจึงแอบรับสายและสวมรอยว่าเป็นซาร่าจนเมื่อคุยกันไปได้สักพักเธอก็เริ่มพูดจาลามกพร้อมกับทำเรื่องอย่างว่าไปด้วยจนเมื่อเสร็จกิจเธอก็บอกว่าเราเลิกกันไปแล้วและไม่จำเป็นต้องคุยกันอีกพร้อมกับตัดสายทิ้งไปในตอนเช้าวันรุ่งขึ้นคนดูแลหอก็จับได้ว่าทั้งคู่แอบเลี้ยงแมวในห้องซาร่าเลยต้องมาหาไอรีนเพื่อนพี่สาวของเธอเพื่อจะฝากแมวเอาไว้ชั่วคราวซึ่งไอรีนก็ใจดีที่จะรับเลี้ยงเอาไว้แถมยังชวนให้เธอย้ายมาอยู่ด้วยกันที่นี่จะได้ดูแลเจ้าเหมียวด้วยตัวเองและเมื่อเบรกได้รู้ดังนั้นเธอก็ไม่พอใจอีกเช่นเคยทำให้ขณะที่ซาร่ากำลังทำงานพิเศษอยู่นั้นเบรกก็ได้พาเจ้าเหมียวไปที่ห้องซักรีดและใส่มันเข้าไปในเครื่องซักผ้าอย่างเลือดเย็น จากนั้นเธอก็สร้างเรื่องขึ้นมาหลอกซาร่าว่าเจ้าเหมียวได้หลุดหายไปข้างนอกและเธอก็ได้พยายามตามหามันแล้วแต่หายังไงก็ไม่เจอซึ่งน่าแปลกที่ซาร่ากลับไม่รู้สึกเอะใจเลยสักนิดคงเป็นเพราะว่าเธอกำลังเครียดที่ต้องกลับบ้านในวันขอบคุณพระเจ้าเพราะพี่สาวของเธอได้เสียชีวิตในวันนั้นพอดีเลยทำให้รู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักเบคเลยบอกว่างั้นมาที่บ้านของเธอแทนก็ได้จะได้เปลี่ยนบรรยากาศดูบ้างแต่ซาร่าก็ยังไม่แน่ใจเพราะสตีฟก็ได้ชวนเธอไปเที่ยวเช่นกันต่อมาหลังคาบเรียนวิชาออกแบบอาจารย์ที่เห็นแววของซาร่าก็ได้เรียกให้เธอมาพูดคุยกันแบบส่วนตัวเพราะเขาได้รับเชิญไปงานแฟชั่นวีคที่ปารีสและอยากจะชวนให้ซาร่าไปดูงานด้วยกันแน่นอนว่าเธอต้องสนใจเป็นอย่างมากแต่อาจารย์ก็มีข้อแม้ว่าถ้าอยากจะไปต้องร่วมหลับนอนกับเขาเสียก่อนซึ่งมันก็ทำให้ซาร่ารับไม่ได้เป็นอย่างมากและเดินหนีออกมาในทันทีจากนั้นเธอก็มาระบายเรื่องทั้งหมดให้เบคฟังซึ่งเธอก็ไม่ได้ติดใจเอาความอะไรแต่เบคเธอไม่มีทางยอมอย่างแน่นอนในคืนนั้นเธอจึงได้แอบมาพบกับอาจารย์คนดังกล่าวและทำทีเป็นปรึกษาเรื่องผลการเรียนที่ย่ำแย่ของเธอแน่นอนว่าอาจารย์ก็พยายามที่จะหว่านล้อมให้เบคยอมเอาตัวเข้าแลกกับเกรดในตอนแรกเธอก็ทำเป็นคอยตามก่อนที่จะเริ่มกรีดร้องออกมาอย่างไม่มีสาเหตุเพราะว่าเธอได้อัดเสียงทั้งหมดเอาไว้และส่งให้คณบดีนั่นเองส่งผลให้อาจารย์คนนั้นถูกพักงานอย่างไม่มีกำหนดในทันทีจากนั้นเบคก็วางแผนสร้างเรื่องที่จะทำให้ซาร่าต้องอยู่กับเธอตลอดไปเบคเริ่มทุบตีตัวเองจนเนื้อตัวมีแต่รอยเขียวช้ำแถมยังลงทุนกรีดหน้าท้องจนมีแผลเวอะหวะและเมื่อซาร่ากลับมาเห็นเบคก็โกหกว่าเมื่อตอนหัวค่ำเธอออกไปตามหาเจ้าเหมียวข้างนอกและถูกพวกนักเลงฉุดเข้าไปทำไม่ดีมิร้ายแต่โชคดีที่สามารถหนีรอดมาได้อย่างหวุดหวิดซาร่าจึงช่วยทำแผลให้และจะไปแจ้งตำรวจเพื่อเอาเรื่องมันให้ถึงที่สุดแต่เบคกลับบอกว่าเธอรู้สึกอับอายจนไม่กล้าบอกเรื่องนี้กับใครและขอแค่ซาร่าอยู่ข้างๆเธอก็พอจนเมื่อถึงวันขอบคุณพระเจ้าทุกอย่างก็เป็นไปตามแผนที่วางเอาไว้ซาร่าได้บอกลาสตีฟและขึ้นไปบนรถหรูของเบคเพื่อออกเดินทางไปด้วยกันซึ่งบ้านของเบคนั้นมันก็ใหญ่จนเรียกว่าเป็นคฤหาสน์เลยก็ว่าได้เพราะครอบครัวของเธอเป็นถึงมหาเศรษฐีประจำเมืองนี้จึงนั้นพ่อและแม่ก็ได้ออกมาต้อนรับแต่สีหน้าของพวกเขากลับดูเป็นกังวลที่เบคกลับมาที่บ้านและภายในห้องนอนของเธอก็มีภาพวาดของสาวสวยคนหนึ่งที่เบคอ้างว่าเป็นเพื่อนสมัยเด็กแต่เธอกลับดูเหมือนไม่อยากพูดถึงเท่าไหร่นักในคืนแรกทุกอย่างผ่านไปได้อย่างราบรื่นจนกระทั่งในตอนเช้าแม่ก็ได้มาถามซาร่าว่าเบคได้กินยาอย่างสม่ำเสมอหรือเปล่าทำเอาเธอถึงกับงงเพราะไม่รู้ว่าหมายถึงอะไรก่อนที่แม่จะรีบเดินหนีไปพอเบคได้เดินลงมาพอดี จากนั้นทั้งคู่ก็มาดื่มกาแฟที่ร้านประจำของเบคเพื่อพูดคุยกันตามภาษาเพื่อนรักจนกระทั่งได้บังเอิญพบกับสาวที่อยู่ในรูปวาดเบคได้เดินเข้าไปทักทายเธออย่างเป็นมิตรแต่ผู้หญิงคนนั้นกลับมีสีหน้าที่หวาดกลัวพร้อมกับบอกว่าเราไม่เคยเป็นเพื่อนกันและไม่ต้องมาทักเธออีกและเมื่อพ้นช่วงเทศกาลวันขอบคุณพระเจ้าพวกเธอก็เดินทางกลับมาเรียนต่อและในตอนที่เบคไม่อยู่ห้องนั่นเองซาร่าที่เริ่มรู้สึกแปลกๆก็แอบค้นของใช้ส่วนตัวของเธอจนได้พบกับยาไซเพกซาที่ซ่อนอยู่ในลิ้นชักและมันก็คือยารักษาอาการทางจิตที่แม่ของเบคหมายถึงนั่นเองที่สำคัญมันยังเหลืออยู่เต็มกระปุกเหมือนว่าเบคไม่เคยแกะมันออกมากินด้วยซ้ำซาร่าเลยตัดสินใจว่าเธอจะย้ายไปอยู่กับไอรีนแม้ว่าจะไม่มีเจ้าเหมียวให้เลี้ยงแล้วก็ตามแต่มันกลับไม่ง่ายแบบนั้นเพราะเบคได้แอบมาที่คลับและส่งสายตาที่หวานหยดย้อยให้กับไอรีนจากนั้นเธอก็หาโอกาสเข้าไปทำความรู้จักเพราะเบคนั้นรู้อยู่แล้วว่าไอรีนเป็นพวกที่ชอบผู้หญิงเหมือนกันทั้งสองจึงได้ไปจบคืนนั้นที่ห้องพักของไอรีนและในเช้าวันต่อมาซาร่าที่ไม่รู้เรื่องก็ได้โทรหาไอรีนเรื่องการย้ายที่พักแต่ไม่ว่าโทรยังไงไอรีนก็ไม่ยอมรับสายสักทีและยิ่งนานวันอาการของเบคก็เริ่มหนักขึ้นทุกทีจนถึงขนาดที่เธอไปสักคำว่าเอมิลี่ตรงหน้าอกเหมือนกับซาร่าซึ่งมันก็ทำให้ซาร่าทนต่อไปไม่ไหวและตัดสินใจย้ายไปอยู่กับสตีฟในทันทีแต่ทว่าในวันรุ่งขึ้นแฟนเก่าของซาร่าก็ได้โทรมาหาอีกครั้งแต่เธอก็เลือกที่จะไม่รับสายทำให้เขาตัดสินใจมาหาเธอที่หอพักเพราะอยากจะขอคืนดีแต่เมื่อมาเคาะประตูห้องกลับไม่มีใครเปิดประตูออกมาต้อนรับแฟนเก่าของซาร่าเลยทิ้งโน้ตเอาไว้หน้าห้องว่าเขาจะรอพบเธออยู่ที่โรงแรมซึ่งพอดีกับที่เบคได้หยิบมันขึ้นมาอ่านและวางแผนทำในสิ่งที่เลวร้ายอีกครั้งเธอได้ปลอมตัวเป็นซาร่าและแอบขโมยกุญแจห้องจากแม่บ้านเพื่อเข้ามาในโรงแรมในคืนนั้นทั้งน้ำหอมลายสักและสร้อยคอบวกกับไฟที่มืดสนิทก็ทำให้ชายหนุ่มคิดว่าเป็นซาร่าที่มาหาเขาซึ่งในขณะที่ทั้งคู่กำลังมีความสัมพันธ์กันอยู่นั้นเบคก็ใช้มีดจัดการฆ่าชายคนนั้นจนเสียชีวิตและหลังจากนั้นไม่นานซาร่าก็ได้รับข้อความจากไอรีนที่ส่งมาบอกว่ามีเรื่องด่วนรีบมาหาเดี๋ยวนี้เธอจึงต้องโทรไปยกเลิกนัดกับสตีฟและรีบไปที่ห้องของไอรีนในทันทีทำให้ได้พบกับเบคที่รออยู่ที่นั่นส่วนไอรีนเธอถูกมัดเอาไว้กับเตียงตั้งแต่เมื่อหลายคืนก่อนและเบคก็ใช้ปืนขู่บังคับให้ซาร่ากลับมาอยู่ที่หอกับเธอซาร่าจึงต้องตอบตกลงอย่างไม่มีทางเลือกแต่เบคก็ยังไม่หยุดอยู่เพียงเท่านั้นเพราะเธอต้องการที่จะฆ่าไอรีนเพราะมันคิดจะแย่งเอาความสุขของเธอไปแต่ซาร่าก็ไม่ยอมและเข้ามาต่อสู้จนปืนได้กระเด็นออกไปข้างนอกเบคเลยต้องออกไปหยิบปืนเพื่อจะจบเรื่องทั้งหมดเลยทำให้ซาร่าสามารถปิดประตูได้ทันแต่มันก็ซื้อเวลาได้แค่เพียงชั่วครู่พอเบคได้พังประตูเข้ามาและกำลังจะฆ่าไอรีนซาร่าเลยต้องปีนหนีออกไปทางหน้าต่างซึ่งพอดีกับที่สตีฟได้ตามมาช่วยเอาไว้ได้ทันทำให้ปืนลั่นไปถูกผ้าม่านจนเธอเกือบที่จะตกลงไปสตีฟได้จัดการทุบเบคจนสลบและแย่งเอาปืนมาได้สำเร็จก่อนที่จะมารีบดึงตัวซาร่าขึ้นมา แต่มันก็ไม่ง่ายแบบนั้นเพราะเบคได้ใช้แท่งเหล็กทุบคืนใส่เขาจนสลบไปด้วยเช่นกันเพราะเธอต้องเป็นคนเดียวที่จะช่วยเหลือซาร่าเท่านั้นแต่แทนที่จะได้รับคำขอบคุณซาร่ากลับหยิบปืนขึ้นมาและก็นำยิงใส่เธอแต่โชคร้ายที่กระสุนนั้นดันหมดพอดีทำให้เบคเสียใจเป็นอย่างมากเพราะไม่คิดว่าซาร่าจะกล้าทำกับเธอแบบนี้เบคเลยตรงเข้ามาบีบคอด้วยความแค้นที่เต็มเปี่ยมแต่ก่อนที่ซาร่าจะขาดใจเธอก็คว้ามีดที่อยู่ด้านหลังมาแทงใส่เบคจนเสียชีวิตและสามารถช่วยเหลือชีวิตทุกคนเอาไว้ได้ หลังจากที่จบเรื่องทั้งหมดเธอก็ย้ายกลับมาอยู่ที่หอพักอีกครั้งแต่ในรอบนี้เธอยอมจ่ายเงินเพิ่มเพื่ออยู่คนเดียวโดยไม่มีรูมเมทจะดีกว่าและหนังก็จบลงแค่เพียงเท่านี้ สรุปคือเบคหรือว่ารีเบคก้านั้นเธอเป็นโรคจิตเภทที่จะยอมทำทุกอย่างให้ตัวเองได้เป็นคนสำคัญโดยที่ไม่สนใจว่ามันจะเป็นเรื่องที่ถูกหรือผิดก็ตามบางทีถ้าเธอยอมกินยาและรักษาอาการให้ดีขึ้นมันคงจะไม่ใช่เรื่องยากในการหาเพื่อนเท่าไหร่นักหนังเรื่องนี้ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ที่ 4.8 คะแนนและเว็บ Rotten Tomato ให้คะแนนหนังเรื่องนี้ที่ 3% ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ